สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอด รายงานตัวครับ ไอ้ขจรยึดวัด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมได้ยินมาจากหลวงตาที่รู้จักกัน ท่านเล่าว่าสมัยก่อนแถวบ้านนอก มันยังมีเรื่องแบบนี้อยู่บ่อยๆ มีนักเลงคนหนึ่งชื่อไอ้ขจร เป็นคนตัวใหญ่ลายพร้อยเต็มตัว นิสัยเกเรไม่กลัวใคร ชอบอาละวาดหาเรื่องชาวบ้านไปทั่ว จนวันหนึ่งมันเบื่อที่จะหาเรื่องคน ก็เลยอยากจะลองของกับสิ่งที่มองไม่เห็นบ้าง แล้วเป้าหมายของมันก็คือวัดเก่าแก่ที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน วัดนี้เป็นวัดที่เก่ามาก เงียบสงบ ไม่มีพระประจำพรรษาอยู่ถาวร จะมีก็แต่พระสงฆ์ที่เดินทางมาพักชั่วคราวเท่านั้น ชาวบ้านก็เล่าลือกันว่า วัดนี้มีอาถรรพ์ มีเจ้าที่แรงมาก ไม่มีใครกล้าลองของ แต่ไอ้ขจรไม่เชื่อ มันประกาศก้องเลยว่า กูจะยึดวัดนี้เป็นที่อยู่ จะดูกันหน่อยว่าผีเจ้าที่จะมีจริงไหม คืนนั้นมันก็ไปที่วัดเลย ไปคนเดียวด้วยนะ มันเข้าไปนอนในศาลาเก่าๆที่มีต้นโพใหญ่ขึ้นอยู่ข้างๆ พอตกดึกเท่านั้นแหละ เรื่องก็เริ่มขึ้น มันเล่าให้ลูกน้องฟังทีหลังว่า ตอนแรกก็ได้ยินแต่เสียงลมพัดต้นไม้ แต่พอผ่านไปสักพัก เสียงมันเปลี่ยนไป เสียงเหมือนมีคนลากโซ่ คลุกคลักคลุกคลัก ดังมาจากข้างหลัง ไอ้ขจรก็หันไปดู ไม่เห็นอะไร มันก็เลยท้าทายด้วยความคึกคะนองว่า มีอะไรก็ออกมา อย่าดีแต่ซ่อนตัว พอพูดจบเท่านั้นแหละ จากเสียงลากโซ่ ก็กลายเป็นเสียงหัวเราะที่แหบแห้งแล้วเย็นเยียบดังขึ้นมาใกล้ๆตัวมัน ไอ้ขจรเริ่มใจไม่ดี แต่ก็ยังพยายามข่มใจทำเป็นไม่กลัว ทันใดนั้นเอง ประตูศาลาที่ปิดสนิทก็เปิดออกเองพร้อมกับมีลมเย็นเยือกพัดเข้ามาในห้อง แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ลมที่พัดเข้ามาไม่ได้พัดเข้ามาในแนวตรงๆ แต่พัดวนเป็นวงกลมอยู่รอบตัวมัน ไอ้ขจรขนลุกสู้ไปทั้งตัว มันตัดสินใจลุกขึ้นวิ่งหนีเลย แต่พอจะก้าวขา ประตูศาลาก็ปิดเองดังปัง มันตกใจจนตัวแข็งทื่อ แล้วก็เริ่มเห็นเงาดำๆคล้ายคน แต่ตัวใหญ่มาก ยืนอยู่ตรงประตู มันมองเห็นแค่เงาที่ทึบจนไม่มีแสงส่องผ่านได้เลย ไอ้ขจรยอมแพ้แล้ว มันตะโกนออกไปว่า กูยอมแล้ว ข้ายอมแล้ว ขอโทษด้วยที่มาลบหลู่ พอพูดจบเท่านั้นแหละ เงาที่ว่าก็ค่อยๆจางหายไป ประตูที่ปิดสนิทก็เปิดออกเองอีกครั้ง ไอ้ขจรไม่รอช้า วิ่งหน้าตั้งกลับไปที่บ้านเลย พอถึงบ้านมันก็ไข้ขึ้นตัวสั่นไม่หยุด ตั้งแต่วันนั้นไอ้ขจรก็ไม่เคยกลับไปที่วัดนั้นอีกเลย มันกลัวจนไม่กล้าแม้แต่จะเดินผ่าน และที่สำคัญคือมันเลิกเป็นนักเลงไปโดยปริยาย เปลี่ยนไปเป็นคนธรรมดาที่เข้าวัดทำบุญทุกวันพระ บางครั้งเรื่องของสิ่งลี้ลับก็ไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายใคร แต่มันมีไว้เพื่อสั่งสอนคนให้รู้จักเกรงกลัว และเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็น นี่แหละครับที่เขาว่านักเลงทุกคนจะกลัวผีขึ้นสมอง